จ้าพี่น้องทุกๆคน พ้อกันเสาร์นี่ก็วันที่หก พฤษภาหกหาได้อจ้า เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งมื้อนี้เฮาสิหมานบ่ เมื่อวานเฮาก็ได้แน่เนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเข้าป่านำกันเลยจ้า แหงหมานจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงหน่อยคือเก่านะจ้า ดอกหนึงจ้า ยังเหมือนนี้เด้อพี่น้อง มาแต่เช้าได้มื้อนี้ อุ้ยขายาวแฮง งามๆเลยจ้ะ
ได้ดอกหนึ่ง
เห็นได้ดอกหนึง ยังเหมือนอยู่เด้อพี่น้องเลย เฮ็ดกระดองนิดหน่อยบาดนี้
ขางามแฮง
อืม ดอกหนึง
บ่เฒ่าเด้ ผู้ที่งาม อุ้ยขางาม
อืมเรียงหน่อยงามได้นี่ซ้ำนี่เนาะ
ซ้ำนี่รู้สึกว่างาม
ถือว่างามเป็นดอกดอกน้อยนี่ดอกหนึงนี่ นี่สองสามดอกตัวนี้โอ้ยมันเถา
สองดอก
เถาก็จะคือคุณในดอกหนึงสิ โอ้ยหลายดอกอยู่ เอาดอกหน่อยมีตัวนี้ โอ้
เออ
ดอกนึงก็สิบ่ได้หรอกคือเนาะ ลงหลายเบิ่งก่อน
เออ
โอ้ยพี่น้องโอ้ยได้อยู่ดอก
ได้ได้ ดอกซ้ำนี้เอาไปแกงแสบอยู่แม่นคือ
เสียบได้อพี่น้อง
ขา ขามันขามันพลอยดี
เสียบคนละแบบก็เห็ดผึ่งแดงรังแตกเนาะ เสียบคือกันจ้ะเสียบซ้ำๆกันล่ะ ดอกหนึ่ง
โอ้หุ่นอยู่ใต้ใบตองหุ่นดอกหนึ่ง
ไหน
เอาก้อน หุ่นหุ่นหุ่นทางซ้ายมือ
ตัวนี้บ่
เออหุ่นอีกข้างหน้าหุ่น ใต้ใบตองทั้งหุ่น
ควรเห็นเลย
เอา
นี่ล่ะงามจ้ะ
หุ่นหุ่นหุ่นใต้ใบตอง
เอาหุ่น
หุ่นเดี๋ยวเห็นอยู่
นี่บ่
เออ
โอ้ยดอกงามเลยนะ
ดอกงามยังวะ
นะ
โอ้ ตัดนี่นี่ดอกหนึงเกือบเหยียบลงหัน
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว หากล่องก่อน
อ๋อนี่ เหยียบเหยียบพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่าเมื่อวานนี่ความเฮ็ดหลายดอก ที่เมียนมาจากพี่น้องเอ้ย บางเทียมันเข้ากับบ่เห็นเลยเนาะ ดีล่ะดอกงาม
โอ้พอดีงามเลยพอดี
อืม โอ้ดอกหน่อยมันเลย
ดอกน้อยเอาไว้ละ
ดอกพอดีเลยสามีเนาะคุณน่ะ ค้างามแห่ง
โอ้
อยากกระตาพี่น้องเบิ่งกระตา แกงนี่ถ้วยหนึ่งได้พี่น้องนี่ ขางามๆเลย มาหลุนเบิ่งเด้อพี่น้องเฮาสิได้เฮ็ดอิหยังแหน่สิได้แต่เฮ็ดเพียงเลี้ยงหน่อยบ่
ละต่อเลย
สองดอกตัวนี้
นี่นะพูดนะ กำลังเห็นมองหัน
เออ นี่ นี่ในเงาใหม่
อุ้ยมันสอนขาอัน
แกงเสียด้วยพี่น้องเสียบเสียบ อ๋อในเงาใหม่เลยพี่น้องเลย วัดขางามแฮง โอ้ยหักซ้ำ นี่ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ดอกนี้น้อยดอกนี้ เห็นบ่นี่ นี่
เอาดิ
ตรงใหม่คือเก่าพี่น้องมองเก่าแล้วมองเมื่อวานนี่ ดอกงามๆเนาะ นี่ดอกหนึ่ง น่ะ งามแห่งข้าวเยปุอยู่ ดินได้จ้ะพี่น้องดอกงามๆเลย ดอกเตี้ยเนี่ยด้วยจ้ะ มองได้ดินบางงามกับดอกเตี้ยได้พี่น้อง อืม ขาหลุด อืมขาก็หลุดอีกมันแม่งกิน
ดอกมันแข็งดีเลย
ออกอยู่แต่ในอันนี้ โอ้ดอกขาเหงาอยู่เลย
งามอยู่เลยนะ
หน่อยสวมซื้อได้อพี่น้อง ตัวแดงหน่อย
ได้แล้ว
เบิ่งกระตาในจ้ะพี่น้อง
กำลังเป็นจูมงาม จุ่มๆ
พี่น้องดอกหนึ่งข้างในไหน เด้อพี่น้อง เฮ็ดลิ้นม้าจ้ะพี่น้อง ช่องบ้านก็เอิ้นเฮ็ดลิ้นม้าเป็นยาได้พี่น้องเฮ็ดลิ้นม้า
คือกันแล้วก็
อืม
เห็ดยูคา
เออเฮ็ดคล้ายๆกันกับเฮ็ดยูคานี่ล่ะ
รสชาติอันเดียวกันเลย
งามแห้งเนาะ ช่วงหนึ่งเขาจะมาหารอเก็บได้พี่น้อง มันเป็นยานะ นะ
อุ้ยตามมามันอีกแล้วมื้อนี้
คือกันกับอันเห็ดยูคานะพี่น้อง รสชาติอันเดียวกันเลยล่ะ อันเดียวกันแล้วก็เห็ดยูคา อู้เนาะเอาไหวเนาะ
เออเอาไว้เอาไว้ อุ้ยสองดอกให้งามบาน
มันเป็นยา เห็ดลิ้นหมาเขาเอิ่น แต่ว่าอันเกิดในยูคา เกิดในต้นยูคาเขาเอิ่น
เฮ็ดอยู่ค่ะ
เออให้เอิ่นเห็ดผลยูคา เกิดในป่าเขาเอิ่นเห็ดลิ้นหมาเห็ด อุ้ยดอกน้อยมันหลายเนาะคุณนะเป็นเสืออยู่ขาวๆอยู่
อุ้ย มานมานมานอีกแล้วมื้อนี้
ผึ่งคมติ
เฮ็ดผึ้งขม
ผึ่งดินมา เราหาเก็บให้ผึ่งขมกันพี่น้อง จะดอกงามๆเนาะ เห็ดผึ่งขมนี่ โอ้ยเห็ดตะปุเลย
งามงามงามมานแล้วพี่น้องมานแล้ว โอ้ยนี่ละเฮ็ดยาเป็นยา
ขมเป็นยาว่านเป็นลมตี เห็ดเพิงนี่บ่มีเบื่อเด้อพี่น้อง ขนาดมันขมยังยังยังบ่เบื่อเด้อพี่น้องเลย
ไปตองเงิน
เออนี่ดิ
เออ
โอ้
อุ้ย
ค่อยๆค่อยๆเอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาที่นี่เออ
เจ้าเหยียบ เจ้า จะดอกงามๆเนาะ
งามพี่น้องงามงาม สวยๆงามๆเลย กินแซ่บๆเบิ่งบ่ได้กินเห็ดผงขมดน
อันเดียวกันแล้วก็เฮ็ดอยู่ค่ะ หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เฮ้ย งามเลย มันนี่มาปลาแปนนะพี่น้อง พูดใช่กอด
ผมก็เสียอยู่พี่น้องเอ้ย
บรรยากาศป่าสวยงามพี่น้องมันนี่ แปนดี
ฝนก็ตกได้เหมือนเสาร์พี่น้อง เสื้อผ้าเปียกเบิดแล้วนี่
เอาเอา
หน้าแดงแล้วจ้าพี่น้อง คุณเฮ็ดคุณคุ้มพี่น้องคุณ
โอ้ แต่ดอกงามๆเลย นี่เดดอกนึงกำลังตะปุหน่อยๆเออเออเออ
ใส่นี่บ่ เอาเลยเนาะ
อุ้ย
อู้
ตัดขาให้เรียบร้อยแล้ว
เออฮัก <laughs> ดอกหน่อยไล่เหียงเนาะ
เออเอาดอกหน่อยไว้
โอ้ยผู้ใดมักเห็ดผึ่งขมๆนี่
มักคือกันละ ข่อยก็มักคือกันละมันเป็นยา
เห็ดกอแดงแดง เห็ดขมๆดอกสองดอก
เด้อ โอ้ย เก็บเก็บเก็บของแสบตัวนี้
คุณเห็ดยังเห็ดแดงเห็ดหน้าแดงเลย
เห็ดหน้าแดง ลูกชายก็ถามหาเห็ด
เห็ดเออแม่นอยู่เนาะ
ขมอยู่ อุ้ย
เห็ดขมมีบ่แม่ว่าซั่น พอดีล่ะ
ของแสบ
เออแม่นอยู่
มันบ่แม่นว่าสิขมแห้งขม พอดีกินนี่ ทางไหนอีก
หาเบิ่งอีกบาดนี้
เบิดแล้วบ่
เออ
ถ่ายปลาพี่น้องส้มก่อนมื้อนี้
เป็นอันนี้เนาะ
มาปลานี่แปลนดีหาง่ายหาเห็ด เห็ดก็หาง่ายพี่น้อง
คนคนอยู่เทิงเสียวๆจริง
คนเขาบ่ลงมา
หาไปหามาก็สิได้หลายได้เฮ็ดผึ่งขมก็ได้ งามคักงามแน่ มันมีแนวกินมันติละพี่น้องมันขม อู้ ขาใหญ่ครับ พี่น้องมึงกระตา เฮ็ดผึ่งแดงเฮ็ดผึ่งขมเนี่ยพี่น้อง
โอ้ยมีแต่ดอกนุ่มๆงามเลยพี่น้อง ดอกที่สวยงามๆเลย ดอกเข็มปลาพี่น้อง โอ้ยออกเป็นโมเกิดเป็นโมแห้งดอกเข็ม ปลาน้ำดง ดอกไม้ธรรมศาสตร์ ดอกเข็มปลา
นอนก่อนนะ
งามๆเนาะ
ปาด เรียงนั่งแตกจ้า ดอกก็แข็งดีอยู่นะจ้ะ มันปูจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเลย
มาอีหยังพี่น้อง หน่วยมันคือคักเลย นะ เขาว่าหมกมวยบ่แนวเนี่ย แต่ว่าเขาว่ากินได้ได้ถ้ามันสุกแล้ว ขางามเลย
ดอกหนึ่ง โอ้ ขางามนี่แหละ
งามมันนุ่มเลย นุ่มดอกงามเนาะ
อืม
อันนี้ไม่ได้กินแสบ ดอกดอกมันก็งามเพื่อกัน เนี่ย ตัวนี้ดอกงามขางาม
เออ
หาเพิ่งอีกเบิ้งมีมูล เห็ดแดงพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งแดง โอ้ยขายาวอยู่ตัว เอาเลยดอก
นี่ คนก็หลายหลายพี่น้อง แต่สวดๆเลยมันนี่
ดอกงาม
ขายาว
ขางาม
โอ้มันเปื่อยเปื่อยยังบ่ได้ดอก
เอาดอก
ดอกนี้ได้อยู่ ขางามเนาะ เดี๋ยว
ขางาม
อุ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
สอนขา
ทานออกก่อน
คนไปขายเนาะ ดูดอกงาม
อืมงามแฮะ
ออกเป็นแถวเลย ดอกงามๆเลยพี่น้องเลย อุ้ยขา
งามเนาะ
ไปสิมาเก็บเห็ดวัดผู้พระลานสูงมาเด้อพี่น้องเอ้ย ยายก่อนเลาะบ่ง ผู้ใดมากก็ได้ผู้ใดมากก็ได้อยู่กระเล็กกำลังออกพี่น้อง
แล้วพอได้เกียงอีกละ
พอได้แกงอยู่ เห็ดผงแดงน้อย
นี่แนวอื่นพันออกแล้วเนาะ
เห็ดแนวอื่นยังบ่ทันออกเห็ดละโงกก็บ่ทันออกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเห็ดผงแดงก็เลาะ ใกล้ๆวัดนี่ละ
นี่ผลอันนี้ เอาดอก
แถววัดแถวพระหาองค์นี่ละ
สองคนมองห่างละ
บรรยากาศน้ำปลา
นะถอดออกของยาวหนึ่งขา
โอ้ยงาม ขางาม ขางาม พี่น้องเอ้ย
ถอดขึ้นงามได้บ้านี่คุณน่ะ เฮ็ดอีหยัง โอ้เฮ็ดผึ่งกระจ่อน ผึ่งขาลายได้อพี่น้อง ผมคือกันจ้า
อุ้ยขาอุปุ
มาแต่เช้าแรกก็ไปเห็นหงได้พี่น้อง เฮ็ดเผิงนี่ดอกนี่หน่อย
เอาเลย เลย
อีดอกนึง
เลย ถามที่ยำขอบขอบแซ่บ
เสียบได้พี่น้อง เสียดอกหน่อยมัน
เอาเอาพวกไหวบ่
นี่หน่อยขายาวๆพี่น้องกระตา ได้แน่อยู่พี่น้องได้แน่อยู่
อืมได้แน่ละบัด
มันดอกหน่อยเนาะมันบ่ขึ้นกระตา
ไปเอาผลอีกสองดอก
แดงๆสองดอก สีแดงๆนี่พี่น้องเลย
วัดจะเฮ็ดผึ่งแดงเฮ็ดละโงกบ่สิออกเนาะ
อืมเฮ็ดผึ่งทำแบบผีแล้วพี่น้องเลย อู้ยโลกออกจากหลุมขางามแฮง
อู้ขาเหนียวตัวนี้
อืม
อุ้ย
อู้ย ดึงออกมาขาบางยาวหนึ่ง
โอ้เฮ็ดขาเหนียวเนาะเฮ็ดนะ
ดึงออกมาขาบางยาว ดอกไหนบ้าง คุณนะ เฮ็ดไข่ได้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดไข่พี่น้องบ่ได้ปาดขาหยากดอกนะ งามแห้ง ที่เดี๋ยวเสือมัน
อืมเอาปอกไว้เด้อ
เสือมัน ไปจากเฮ็ดผึ่งกันหน่อยได้พี่น้องพุ่น
เฮ็ดปวกไปหน่อย
เฮ็ดปวกกันหน่อยเอาได้พี่น้องบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ เฮ็ดไข่ดอกงามเลยพี่น้อง กำลังสิออกเนาะเฮ็ดไข่เนาะเขียวจ้าดอกงามๆเลยพุ่นน่ะ อุ้ยงามแฮง รูปบังเฮ็ดจ้า ได้เฮ็ดผึ่งแดงหน่อยคือเก่าเนาะจ้า เอาก็ได้เฮ็ดผึ่งขมน้ำแน่ เฮ็ดไข่ก็ได้สามสี่ดอกเนาะจ้า เฮ็ดไข่ก็กำลังสิออกพี่น้อง เอา สิลงเมื่อเลยจ้าฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้า ถ้ารอเบิ่งอีกมือต่อไปเด้อพี่น้องมื้ออื่นเฮาสิได้เฮ็ดอีหยัง อื่นอาจสิเดินทางไกลนะพี่น้องเนาะ พี่การเฮากะ ผู้พระลานสูง อำเภอนาจิรวยจังหวัดอุบลนี่แหละจ้า วัดผู้พระลานสูงเฮานี่แหละจ้ะพี่น้อง ป้านาจิรวยนี่ล่ะหาอยู่ไกลๆวัดนี่ได้พี่น้อง เอาสิลงเมื่อเลยจ้าขอบคุณหลายๆจ้า